มามามา ขายอะไรคะ
ขายตัวครับ
โอ้แล้วนี้อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ใส่หมวกนี่บาทเดียว
ใส่หมวกเหรอ
ที่เวลาอาบน้ำก็ใส่
อาบน้ำใส่นี้
อืมไม่ผมเปียก
กลัวผมเปียกเลยใส่นี้หนึ่งบาท ตัวเนี่ยขายที่นี่ประจำเหรอทำไมถึงมาสองสามรอบไม่เจอเลย
จ้า เอาก็มาเมื่อวานก็มาบาทที่ทำไมไม่ดี
อ๋อ ขาดเท่าไหร่
ไม่รู้นะนับดูถึงที่สามสิบ
ฮะ
ถุงไม่รู้ยังไม่ได้นับ
มีถุง อ่าหนูเอา
ฮะ
วันนี้จะขายอยากขายกี่ถุง
อยู่ในนี้ก็มีจะขายหมดจะเหมาหมดเปล่า
อยากขายกี่ถุงบอกหนูก่อน
ขายหมดเลยไอ้หนู
อยากขายหมดเลย
ขายหมดเลย
อ่าอยากขายกี่ถุงใส่ถุงให้หนู
อยู่ในนี้ก็มี
อ่านับเลย
นับเลยมา
แล้วจะกลับไปพักก่อนใช่ไหม
จ้า
อ่า
ตัวรางวัลนะครับเดี๋ยวมาเหมาลอตเตอรี่
นี่ก็มี
เอาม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 า
บ้างนะ มาช่วยซื้อลอตเตอรี่บ้างนะครับ
เหมาเลยไอ้หนู
เดี๋ยวให้ได้รางวัลที่
มา
หลายนะ
หนึ่งด้วยครับคนใจดี
สี่สิบเลยนะ
ฮะ
ใจดีมีน้ำใจ
เอาหมดเปล่า
อยากขายให้หนูกี่ถุงนับเลย
นับเลยเหรอเอาป้านับก่อน
ใช่
หนึ่งสอง
นี่เจอคนดีมี
เอาออกมานับดีๆเอาออกมานับ
เออเอาเอาเอา
น้ำใจแล้ว
ดีๆ
เอาวางก่อนลูกเดี๋ยวมันมันเลอะมันเลอะ
โอเคอ่านะ
หนึ่งสอง สาม
สี่ ห้า
หก
นับดีๆ
เจ็ด
เกินได้แต่อย่าขาดนะ
อ่าได้
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สอง
ครับดูก่อนได้นะครับ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
อะไรหรอก
สิบเจ็ด
ให้หนูนั่งก่อน
ผมใส่เสื้อหล่อเลย
สิบแปดเนี่ยทั้งหมดสิบแปดแล้วนะ
อ่าสิบแปดแล้ว
ใส่ในนี้นะ
โอเค
สิบแปดนะอยู่ในนี้
อ่าสิบแปด
แปด
สิบเก้ายี่สิบ
เก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สอง สี่
สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบห้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด โอเค
ถุง หมดแล้ว
มา สี่สิบเจ็ดถุงนะครับ
จ้าสาธุขอเจริญรุ่งเรืองนะลูก
จ้าจ้า
มากขอมือ
เธอนั้นเข้ามา
โอเคขออีกข้างหนึ่ง
ทำให้ฉันเปลี่ยนจากคนชอบเรียนเป็นอ่อนโยน
ขออีกข้างหนึ่ง เก่งมาก เก่งมาก โอเค
เธอนั้นเข้ามาชีวิตฉันเปลี่ยนจากนี้ฉั
ขออีกข้างหนึ่งมาข้างหนึ่ง
ตกเป็นทาสเธอ